ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ ICU ครับสำหรับวันนี้นะครับผมพาทุกคนมาอยู่กันที่จังหวัดสุโขทัยครับและจากสภาพชุดในวันนี้ของผมนะครับแน่นอนครับผมพาทุกคนมาปีนเขานั่นเองอ่าส่วนเขาที่ผมจะพาทุกคนไปปีนในวันนี้นะครับก็คือเขาหลวงสุโขทัยครับเขาหลวงสุโขทัยเนี่ยตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติรามคำแหงนะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนี่แหละที่เนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆในการหัดเดินป่าหัดปีนเขาเนี่ยเขาหลวงสุโขทัยนะครับจะเปิดให้เราขึ้นเนี่ยได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกานะครับเช้าตรู่เลยนะครับถึงเวลาบ่ายสองเท่านั้นนะครับซึ่งเขากลัวว่าถ้าหลังจากบ่ายสองเนี่ยเวลาเราเดินขึ้นไปมันจะมืดซะก่อนนะครับจะอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับเขาก็เลยฟิกเวลาไว้ว่า แปดโมงถึงบ่ายสองนะครับเอาละครับแล้วตั้งแต่เราเข้ามานะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่นี่นะครับเรามาถึงนะครับเราจะได้อันนี้นะครับอันนี้จะเป็นตั๋วทางเข้าอุทยานนะครับตั้งแต่เราเข้ามาเลยอันนี้จะเป็นตั๋วเนี่ยจะอยู่ที่ยี่สิบบาทนะครับแล้วก็เป็นค่าประกันอีกสามสิบบาทรวมเป็นห้าสิบบาทอ่าอันนี้จะเป็นบัตรมัดจำตั๋วขยะเอาขึ้นไปเท่าไหนก็เอาลงมาเท่านั้นครับมัดจำอยู่สองร้อยบาทส่วนสำหรับคนที่เอาเต็นท์มาเองนะครับจะเสียอีกสามสิบบาทครับแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าเช่าอะไรเพิ่มเติมนะครับถ้าคุณเอามาครบอ่าสำหรับผมเนี่ย <laughs> ดูจากสภาพกระเป๋าก็ครบครับส่วนถ้าทุกคนพร้อมแล้วผมก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับกับเขาหลวงสุโขทัยไปและตรงนู้นนะครับก็จะเป็นยอดเขาที่เราจะขึ้นไปในวันนี้นะครับไปครับเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าอันนี้ก็ทางเริ่มนะฮะทางลงเลยฮะค่อยๆเดินเลยนะครับเขาก็จะมีป้ายนะฮะบอกต้นไม้ชนิดต่างๆนะก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะไม่รีบนะครับผมก็จะเดินชิวๆไปนะครับไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงเหมือนกันนะฮะก็จะถ่ายไปเดินไปเนี่ยเรื่อยๆครับแต่ก็จะพยายามนะครับให้ทันพระอาทิตย์ตกดินนะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เส้นทางยังอีกยาวไกล เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่นี่ ค่ายปากแหลมจริงตรงนี้ ครับ ไปอยู่ตะเคียนคู่ ต้นตะเคียนใหญ่เลย แล้วก็จะมีอีกต้นอยู่ตรงนู้น ก็เลยเรียกตะเคียนคู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ผ่านจุดตะเคียนคู่มาแล้วนะครับ เขาบอกว่าตะเคียนคู่เนี่ยก็คือ หมายถึงว่าเราถึงครึ่งทางแล้ว ต้องบอกเลยครับว่า เส้นทางนี้นี่คือมันชันมากนะ ชันแบบชันมากๆ คือต้องบอกเลยนะครับว่า พระเอกของการ มาที่นี่เนี่ยคือนี่เลยครับไม้ ช่วยได้เยอะมากจริง ช่วยผ่อนแรงเราได้เยอะมาก
It's the motherfucking D O double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D R E. Yeah, yeah, yeah.
และระหว่างเดินนะครับ นานๆทีนะครับ เราจะเจอทางอย่างนี้นะครับ ทางอย่างนี้นี่สวรรค์เลยฮะ คือ มันสบายมากจริงอะทางอย่างนี้ และตอนนี้นะครับก็เหลืออีก สี่ร้อย เมตรสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ปล่องนางนาคนี่ครับ นี่ ครับระยะสะสมอยู่ที่ สามจุดสาม นะครับ เป้าหมายคือ สามจุดเจ็ด นะ และนี่ครับหน้าตาของปล่องนางนาค นี่ฮะ ความลึกเขาไม่สามารถวัดได้นะครับ ว่า ลึกขนาดไหน โอเคครับ ด่านต่อไปที่เราจะไปนะครับ คือนี่ฮะ พญาแล่นเรืออีก สองร้อย เมตรเท่านั้น ใกล้แล้วครับ กำลังจะถึง จุด กางเต็นท์ ครับ แล้ว เราก็ถึงจะได้ จุดกางเต็นท์ เดี๋ยวต่อไป เราจะหาจุดกางเต็นท์กัน ไป และตอนนี้นะครับผมก็กางเต็นท์ของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในเต็นท์ของผมนะครับนี่ครับก็จะมี ชุดเครื่องนอนนะครับ แล้วก็ ของที่เราแบกมานะฮะ แล้วก็จะมีของเครื่องครัวนะฮะ แล้วก็ของใช้จิปาถะทิชชู่ทิชชู่เปียกอะไรอย่างนี้ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าวันนี้เราโชคดีมากนะครับ ที่อากาศเนี่ยไม่ได้ร้อน แล้วก็ไม่ได้หนาวครับ คืออากาศกำลังดีเลย ไม่มีแดดนะพอขึ้นมา ถึงข้างบนเนี่ยแดดค่อยออกอ่าถือว่าผมโชคดีมากนะฮะ คือพอเราขึ้นมาข้างบนเนี่ยจะมีทั้งร้านค้าสวัสดิการ แล้วก็มีห้องอาบน้ำนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมีทางไปต่อสำหรับดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะ ซึ่งผมนะครับเล็งไว้ว่าผมจะไป ที่ ผาภูกานะฮะซึ่งผาเนี่ยจะเป็นผาที่สูงที่สุดนะครับด้วยความสูงระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะ ซึ่งผมได้สอบถามทางลูกหาบนะครับเขาก็แนะนำว่าผาภูกาเนี่ยดูพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยสวยที่สุดแล้วนะฮะจริงๆจะมี เขาแม่ย่านะฮะ แต่เขาบอกว่าถ้าผมอยากเก็บผาทั้งหมดครบ ในระยะเวลาคืนเดียวเนี่ยควรไปที่นี่ครับภูกานะฮะแล้วก็เดินย้อนกลับมานะฮะแล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปอีกที่หนึ่งนะฮะผมยังจำชื่อไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปนะฮะ ส่วนสำหรับตอนนี้นะครับเราก็รอเวลาเพื่อที่จะรอดูพระอาทิตย์ตกดินนะฮะตอนนี้เวลา ประมาณบ่ายสามสิบห้านะฮะ อีกสักสี่โมงครึ่งนะครับผมจะออกจากที่พักนะฮะระหว่างนี้ผมก็ขอตัวพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับ เพราะเหนื่อยมากเหนื่อยมากจริงๆนะฮะ สำหรับคนที่มาเนี่ยแนะนำว่า เตรียมร่างกายไว้พร้อมครับแล้วก็จิตใจ นะฮะ คือบางทีมันเห็นลานกลางเต็นท์แบบอยู่ข้างบนเนี่ยแต่ทางมันชันมากนะครับทำให้ดูแบบระยะไกลไปเลยฮะเดี๋ยวขอตัวพักผ่อนก่อนพบกันใหม่ตอนเดินทางไปดูพระอาทิตย์ตกดินครับ จุดที่ผมเล็งไว้ว่าจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินนี่ครับคือ เขาภูกาฮะ ต้องเดินไปอีก สองจุดสอง กิโล อันนี้ก็จะเป็นทางไปภูกานะฮะ เดินอยู่บนสันเขา นะ สวยงามมาก หลังจากเราพักผ่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่ภูกานะฮะ ซึ่งห่างจากที่พักของเราเนี่ยประมาณ สองจุดสอง กิโลเมตรนะฮะ เนี่ยเส้นทางเหมือนเราเดิน ผ่านสันเขา ระหว่างทางก็จะมีวิวสวยๆเนี่ยให้เราถ่ายรูป สวยงามมาก
I got this picture in my closet. It's gathering dust right now,
ระหว่างทางไปภูกานะก็จะเป็นทาง เดินที่
and the edges have been folded once or twice.
ชันสลับลาดนะฮะแต่ก็ไม่ได้เดินยากขนาดนั้นนะฮะ
It doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. A picture of you. You're standing by that window, playing your guitar. And if I close my eyes, I can almost hear your song. A picture of you. A picture of you. And I remember every day that I spent with you. The look you had upon your face when I said goodbye.
และในที่สุดนะครับ เราก็ถึงภูกานะฮะ สองจุดสอง กิโลเมตรนะฮะ จากที่พัก ความสูงระดับ หนึ่งพันสองร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเล นี่เราถึงแล้ว จุดนี้เราก็ จะรอชมพระอาทิตย์ตกดินกันครับ สุดยอดมาก
And I remember every day that I spent with you. The look you had upon your face when I said goodbye.
แล้ววันนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับทริปหนึ่งวันนะครับสำหรับวันนี้ ผมเดินขึ้นมา สามจุดเจ็ด กิโล นะครับ แล้วก็ตอนเย็นก็เดินต่ออีก สองจุดสอง นะครับ เพื่อไปชมพระอาทิตย์ตกดินที่ ภูกานะฮะ ซึ่งระหว่างทางภูกาเนี่ยก็จะมีทั้งเขาพระเจดีย์นะฮะ ก็จะเป็นสถานที่จุดชมวิวต่างๆ ยิบย่อยกันไปนะครับ ซึ่งสวยงามมากจริงๆ จริงๆอยากถ่ายให้เยอะกว่านี้นะครับ แต่พอดีว่า ทางมัน ไม่เอื้ออำนวยให้แต่ถ่ายไปเดินไปจริงๆครับ มัน ในบางจังหวะแต่พยายามถ่ายให้เยอะที่สุดแล้วนะครับ ก็อยากให้มันสัมผัสครับ ถ่ายยังไงก็ไม่สวยเท่าตาจริงเห็นครับ อยากให้ลองมาสัมผัสดู นะฮะ แต่ทางขึ้นเนี่ยต้องยอมรับว่าชันจริงๆ ชันมากๆนะฮะ ต้องเตรียมร่างกายมันดีๆหน่อย ครับ สำหรับวันนี้ก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ เราจะไป ที่ผานารายณ์อ่า พรุ่งนี้เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ก็สำหรับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาตีห้าครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวแล้วก็ไปดู พระอาทิตย์ตกดินกันครับ พระอาทิตย์ตกดินกันครับ ตกดินกันครับ
I've been out on the streets where the lights are red. I've been hiding the world safely in my head, where nobody's ever been. We're all waiting around for the storm to come, hoping someone will care, saving everyone. But it starts with me and you. Our song will never fade away. We'll always be fighters. I'll hold your hand till Judgment Day. We'll stand in the light as the ones who never ever quit, who risked every part of it. We'll live forever, you and me. Believe, believe.
ตอนนี้เราอยู่ที่ผาชมปรงครับ ข้างล่างก็เนี่ยฮะ สวยงามมาก แล้วเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปที่ เขาแม่ยายนะครับ ที่เราไม่ได้ไปดูพระอาทิตย์ตกดินเมื่อวาน เดี๋ยวเราจะเก็บให้ครบภายในเช้านี้แล้วเราก็ กลับกันครับ แล้วนะครับ เราก็ถึงผาจุดสุดท้ายนะครับ ก็คือ เขาแม่ยายครับ นะฮะ สวยงามมากนะฮะ แล้วด้านหลังไกลๆนู้นนะฮะก็คือจุดที่เราเดินมาครับ ที่ผาชมโปง ถือว่าเป็นสองวันหนึ่งคืนที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ที่เราสามารถเก็บได้ทุกผา นะ จริงๆลูกค้าบอกว่ามันต้องใช้เวลาเนี่ย สองคืน แต่ผมซัดไปเลย นะฮะ เพราะไม่ได้อยากกลับมาย้ำนะฮะเพราะไม่ได้อยากกลับมาย้ำนะฮะระหว่างนี้เราก็ดื่มด่ำกับเนี่ย สวยงามมากจริงๆนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ กลับมาที่เต็นท์นะครับ แล้วก็กำลังเก็บของเพื่อเตรียมตัวกลับนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับภารกิจเก็บครบทุกผาบนยอดเขาหลวงสุโขทัยนะครับ เราก็สามารถทำได้ในระยะเวลา สอง วัน หนึ่ง คืนสำหรับคนที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe Channel LetmesayHi ครับ กับรายการ ICU ครับ โดยผมเฟยรัชชานนท์ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ